I don't care their opinion.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูอนุบาลชั้นปีที่สามจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ เอ็น อี พี กันนะคะ แต่คุณครูมีกติกาในการฟังและพูดดังนี้ค่ะ รอบที่หนึ่ง ตาดู หูฟัง รอบที่สอง ตาดู หูฟัง พูดตาม แต่ไม่มีเสียง รอบที่สาม ตาดู หูฟัง พูดเสียงดัง เมื่อเด็กๆรู้หลักการปฏิบัติแล้ว เราไปเริ่มกันเลยนะคะ
Point. Read. Remember. Repeat. Run. Say. See. Share. Sing. Sit. Sleep. Smell. Smile. Spell. Stand. Start. Stop. Swim. Talk. Tell. Teach. Touch. Turn off. Turn on. Understand. Wait. Wake up. Walk. Work. Write.
เด็กๆ คะ ปฏิบัติตามกติกาที่คุณครูได้บอกหรือเปล่าคะ การปฏิบัติซ้ำๆจะย่อมเกิดความชำนาญนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อน ไว้เจอกัน topic หน้านะคะ สวัสดีค่ะ